กับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเช่า พระเนื้อดินนะครับ พิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พระในสภาพสวยมากเลยครับ เดิมๆนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมเลย พอดีมี พี่ๆส่งเข้ามาแบ่งปันนะครับ ส่งเข้ามาแบ่งปันต้องขอบคุณมากๆเลยครับ องค์นี้ถือว่าสวยถูกใจเลยครับนี่ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับมีพระเครื่องนะครับอยากให้เช่านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไปให้ครับ ขอบพระคุณครับ